สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของอาชีพที่เราจะทำถ้าเราตกงาน ถ้าเราโดน retire หรือแม้กระทั่งเจออาชีพที่โควิดมาทำร้ายเรานะครับ วันนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างของการใช้ LINE OA เพื่อเสริมอาชีพที่เราทำนะครับ ย้ำนะครับว่าการทำแนะนำในครั้งนี้นะครับ ไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้นะ แค่เอามาดูเป็นเทคนิคและแนวทางได้เลย เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมกำลังจะพูดถึงอาหารเสริมบางอย่างที่จะช่วยในเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วเราเอา LINE OA เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย บวกกับการทำการขายเข้าไปในตัวด้วยใน LINE OA นี้และคอนเทนต์ด้วยนะครับ ในการที่เราพูดถึง 3 เทคนิคเมื่อสักครู่นี้ ถ้าอยู่ใน LINE OA นะ ผมขอยกตัวอย่างในหน้าจอที่เห็นในตอนนี้นะครับ ผมมันเป็นเรื่องของสติกเกอร์ แต่ให้เรามอง part ว่าไอ้สติกเกอร์นั้นคือ product อาหารเสริมตัวหนึ่งของเราขึ้นมานะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้ามาในเรื่องของตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะ นี่ที่มือถือตอนนี้นะ เดี๋ยวผมสลับไปก่อน หน้าจอหน้าหลักของเราเนี่ย เวลาที่มี list เมนูที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เราสามารถแบ่ง part ออกไปได้เลยนะว่า part ไหนที่เราจะให้ความรู้ part ไหนที่เราจะให้สินค้า part ไหนที่เราจะเอาวิดีโอคอนเทนต์ของเราเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อหาของตัว LINE OA นั่นคือ 3 เทคนิคที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะ เอามารวมกันอยู่ใน ฟังก์ชันนี้ทำให้มันสามารถจบตัวเองได้ภายในตัวเลย แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ในรายการทีวีหลายๆรายการนะ ไม่ว่าจะแบรนด์ใหญ่แบรนด์เล็กยังไงก็จบการขายด้วย LINE ทั้งนั้นเลย แล้วก็บอกว่าอย่าลืม at sign นะ มาที่แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวแบรนด์ของสินค้านั้นนะครับ อันนี้ของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่าเราทำในเรื่องของอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพ ในสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องมีก็คือมีเรื่องของข่าวสารทำให้เขารู้นะครับว่าเทรนด์ในตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะดูแลสุขภาพด้านไหน ถ้าสมมติว่าบางคนนะครับเขามีการแบบออกกำลังกายนะอยากจะทำให้รูปร่างดูดีขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องมีเมนูย่อยข้างในเพื่อให้เขารู้ว่าถ้าเขาอยากจะได้หุ่นประมาณนี้ เขาควรที่จะบริโภคอะไรแล้วก็ทานอะไรและช่วงเวลาไหนอะไรอย่างนี้ เราทำวิดีโอคอนเทนต์นั้นใส่เข้าไปด้านในนะครับ เช่นนี่ผมยกตัวอย่างนะ อย่างของผมเนี่ยสมมติว่าผมจะทำ YouTube ลงมานะครับ เพื่อเป็นวิดีโอคอนเทนต์แล้วก็เอาวิดีโอนั้นนะยัดใส่เข้าไปใน LINE OA ซึ่งเวลาที่ผมจะใช้ ตัววิดีโอขึ้นมาเนี่ย มันสมมติว่าผมมีเรื่องหนึ่งเรื่องของสุขภาพใช่ไหมเราก็ใส่เรื่องของสุขภาพไปเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เรื่องสุขภาพไปดูก่อน ปุ๊บ พอเราพิมพ์เรื่องของสุขภาพเข้าไปนะครับ ในถ้าสมมติว่าเราทำวิดีโอทิ้งไว้แล้วเรายัดในเรื่องพวกนี้ไว้เนี่ย เราก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่ตัวอย่างเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีเรื่องของสุขภาพเคล็ดลับนะของแต่ละคนที่ทำไว้ แต่ถ้าเป็นของเราเองเนี่ยเราก็เอาวิดีโอ YouTube นะของเราเนี่ยใส่เข้ามาอยู่ใน LINE OA ของเราเลย เขาก็สามารถที่จะคลิกดูรายการต่างๆ หรือว่าบทความต่างๆ หรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราทำเนื้อหาเอาไว้แล้วเนี่ย ให้เขาสามารถคลิกดู เคล็ดลับคิดเทคนิควิธีการอะไรอย่างเงี้ยนะออกมาได้เลยนี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะที่เอามาให้เห็นว่าเราเอาคอนเทนต์วิดีโอที่เราทำเนี่ยเราได้ YouTube เราได้เงินจาก YouTube ด้วยนะเวลาการสร้างรายได้ใช่ไหมแล้วเรายังสามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอเนี่ยเพิ่มยอดวิวของเราผ่าน LINE OA เข้าไปได้ด้วยนี่เป็นไงพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มนึกไอเดียออกแล้วนะว่าเราจะเอาไปทำอะไรคราวนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีตัว เรื่องของเนื้อหาของเทคนิคเรื่องของสุขภาพแล้วคราวนี้เราก็ต้องมีสินค้าที่เราจะต้องขายของแน่นอนผมยกตัวอย่างนะครับในตัวสติกเกอร์ผมนี่คือสมมุติว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ พอผมใส่ตัวเมนูขึ้นไปสักเมนูหนึ่งเพื่อให้เขาคลิกจากตัวหน้า list เมนูปุ๊บมันก็จะเด้ง ตัวที่เป็นสุขภาพนะครับอาหารสุขภาพของเราขึ้นมาประมาณนี้ถ้าอยากจะได้โปรตีนเขาก็คลิกโปรตีนขึ้นมาเขาก็จะเห็นแล้วนะครับว่าในสินค้าตรงนั้นของเราเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างประมาณนี้เลยเราก็จะได้รู้ว่าสินค้านั้นเราจะเอาไปขายต่อยังไงคราวนี้ในเรื่องของการที่เรามีสินค้าแล้วแน่นอนว่าเขาจะรู้จักสินค้าเราได้ไงเราก็ต้องผ่านการโปรโมทซึ่งการโปรโมทตรงนี้เราจะมีหลายวิธีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทโดยใช้กิจกรรมหรือเป็นการยิง ad หรือแม้กระทั่งว่าเป็นการบอกปากต่อปากแต่ผมจะยังไม่เชียร์ในการยิง ad สำหรับการเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่าการเริ่มต้นของคนที่เริ่มทำธุรกิจเริ่มขายของยังไม่อยากที่จะใช้ทุนมากนะครับแต่เราอยากจะใช้สังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งงานออนไลน์ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้เราเริ่มต้นจากการบอกปากต่อปากไปก่อนเพื่อลดต้นทุนตรงนั้นพอเราเริ่มรู้แล้วว่าเป็นการบอกปากต่อปากมันไปก่อนจากคนที่รู้จักกันสนิทกันจากในเพื่อนใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แต่เราไม่ใช่ว่ายิงขายอย่างเดียวนะขายตลอดจนเขาเห็นหน้าเราเป็นการขายก็จะรู้สึกว่าเป็นการถูกคุกคามทางโซเชียลนึกออกไหมอย่างบางทีเราอยากจะดูเพื่อนคนนี้อ้าวพอเปิดเพื่อนคนนี้มาปุ๊บเจอแต่ขายของเขาก็จะเบื่อแล้วเราควรที่จะเอาการขายไว้หลังสุดแต่เราควรที่จะเอา ความรู้หรือเอาเทคนิคต่างๆที่เราอยากจะส่งเสริมให้เขารู้สึกว่าสุขภาพดีเนี่ยเข้ามาแล้วการขายห้อยไว้อยู่หลังสุดแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดปุ้งขึ้นมาอ้าวลดโปรโมชั่นพอเพื่อนๆเขาเข้ามาดูใน Facebook เราปุ๊บเขาเห็นแต่เริ่มขายของเขาก็เบื่อแล้วเขาก็ไถหนีออกไปเลยนะครับตรงนี้ผมไม่เชียร์เลยนะว่าที่เราจะต้องเอามาขายของผ่าน Facebook แต่เราควรที่จะเอาเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาหรืออดีตที่เราอยากจะแก้ไขในเรื่องของสุขภาพเราก็เอามาโพสต์พูดถึงตรงนี้จะดีกว่าแล้วในคอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ของโพสต์นั้นเนี่ยเราถึงเอาสินค้าที่เราบอกว่าเรากินอันนี้นะอันนี้ดีนะอันนี้ดีเราก็ค่อยไปโพสต์อยู่ข้างใต้จะดีกว่าที่เราเอาไปขายอันนี้ก็คือหนึ่งเทคนิคในการที่จะทำให้การขายของของเรามันรู้สึกว่าง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไปคุกคามทางความรู้สึกของคนที่ถ่ายดูหรือว่าคนที่อยากจะมาเห็นในสไตล์ของไลฟ์สไตล์ของเราใน Facebook อะไรอย่างงี้นะ โซเชียลของเรามีหลายทิศทางมากนะอยากให้นึกตัวอย่างเลยนะครับสมมติว่าเราทำสินค้าหนึ่งแบรนด์ที่เรื่องสุขภาพเนี่ยให้เราทำทุกโซเชียลเลย Facebook คือตัวหนึ่งที่เป็นแค่หน้าบ้าน สมมติว่าเรามีร้านค้าออฟไลน์อยู่ใช่ป่ะเรามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งปุ๊บให้เราใช้โซเชียลเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนร้านค้านะจากออฟไลน์เนี่ยเป็นออนไลน์ Facebook คือร้านค้าที่แค่เป็นตัวนำ หน้าบ้านอ่ะหน้าร้านเราอ่ะเหมือนเป็นแค่ตัวเชิญชวนให้เราเข้ามาในร้านไอ้เข้ามาในร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรยากาศของคนเข้ามาในร้านเนี่ยก็คือการเอาโซเชียลที่เป็น Instagram มาใส่นะครับเพื่อให้รู้ว่าในร้านเรามันมีอะไรบ้างมีภาพอะไรบ้างมีมุมไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้เราทำโซเชียลทุกอันให้มันครบนะต่อมานะครับเสร็จแล้วพอเราได้หน้าบ้านก็คือ Facebook ในร้านของเราก็คือ Instagram เคาน์เตอร์เก็บเงินก็คือ LINE OA นี่แหละนี่คือเคาน์เตอร์ที่จะเอาไว้เก็บตังค์เพราะว่าการพูดคุยกับลูกค้าจะมีการส่ง ข้อความที่มัน active ค่อนข้างเร็วกว่าในทุกแพลตฟอร์ม ดังนั้นเขาถึงจบการขายด้วย LINE OA คราวนี้พอมี LINE OA เสร็จปุ๊บ Youtube นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะทำเอาไว้เพื่อส่งเสริมการขายหรือบริการหลังการขายหลังจากที่เขาซื้อสินค้าเราแล้วเราจะได้รู้ว่าสินค้านั้นเรามีดีอะไรและมีวิธีการแก้ไขป้องกันอะไรทำให้สุขภาพเราดีขึ้นจากนั้น gen ถัดมาคือ TikTok TikTok คือวัยรุ่นของ gen ถัดไปนั่นคือการใช้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนขายอารมณ์คล้ายๆเหมือนตัวแทนขายหรือมีเซลล์หน้าร้านของเราเนี่ยให้ออกไปขายทั่วๆไปโดยเราเอา TikTok นี่แหละเป็นวิดีโอสั้นๆเพื่อนำเสนอออกไปทำให้คนมองเห็นมากขึ้นหลังจากนั้นเขาก็จะเจอเราทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าเราจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเขาก็จะเจอแบรนด์ของเราขึ้นมาตรงนี้แต่ความยากของเราหลังจากนั้นก็คือการทำให้เรามีแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอะไรที่ บอกกันได้ยากมากนะครับว่าจะทำยังไงให้แฟนคลับเราเยอะๆหรือฐานแฟนคลับเราเยอะๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะค่อยๆเกิดแฟนคลับเราได้ก็คือการทำให้สม่ำเสมออย่าทำแล้วหยุดแล้วทิ้งแล้วจนทำให้คนเขาจำไม่ได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราจะต้องทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะครับย้ำไปเรื่อยๆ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 พอเวลาเราทำอะไรออกมาไม่ว่าจะทำเรื่องของงานกราฟิกในเรื่องของดีไซน์หรือโครงสร้างต่างๆไม่มีใครจะมาว่าเรานะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้ามันเป็นงานของเรามันเป็นพื้นที่ที่เราจะนำเสนอของเราเองแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในงานของออฟไลน์ที่เราอยู่ในองค์กรนะเราอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นทำอะไรก็ไม่ได้โดนเขาว่าโดนต่อว่าโดนไม่ยอมรับไอเดียของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะมากมายแต่ในยุคนี้เราอยู่ในโลกของออนไลน์แล้วเราสามารถทำได้ทุกสิ่งอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะนำเสนอทำอะไรก็ได้นำเสนอไปเถอะมันคือพื้นที่เราแล้วมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นความสามารถเราเห็นสิ่งที่เราตั้งใจและรู้ว่าเรานำสิ่งดีๆออกไปให้เขานั่นเองส่วนใครที่ไม่สนใจเราก็ปล่อยผ่านเข้าไปนะครับแล้ววันนี้เราเริ่มก่อนทำก่อนจะได้เปรียบถ้าวันหนึ่งถึงคิวของคนอื่นบ้างที่เขาไม่ได้เจอแบบเราแล้วมาเจอแบบเราเนี่ยเขาจะมาเริ่มต้นปุ๊บเขาก็ต้องมานับ1 2 3 4 5เราเนี่ยไปถึงแล้วตั้งหลักร้อยหลักพันแล้วแต่เขาเพิ่งเริ่ม1 2 3เองอันนี้แหละนี่คือจุดหนึ่งที่เราควรที่จะเริ่มทำก่อนและศึกษาก่อน อันนี้ก็จะฝากในเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการทำ LINE OA อันนี้ผมถนัดในด้านนี้มากและก็อยู่ใน LINE เนี่ยมา 10 ปีแล้ว ก็อยากจะให้รู้ว่าเรามีคอร์สนะครับที่จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยไปเก่งในเรื่องพวกนี้ ถ้าเชื่อในผลงานต่างๆที่เห็นใน YouTube นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายมาพูดคุยสอบถามนะครับหรือว่ามาสมัครคอร์สเรียนกับเราได้เลยแต่ตอนนี้คิวค่อนข้างยาวแต่อยากให้จองไว้ก่อน ถ้าเมื่อไหร่ถึงคิวปุ๊บนะครับผมบอกเลยว่าได้ทั้งเทคนิคการตลาดได้ทั้งเทคนิคของการทำ IT และแนวคิดวิธีการที่จะลดขั้นตอนให้เราใช้เวลาของเราได้น้อยลงและเหลือเวลาว่างให้เราไปคิดอย่างอื่นได้มากขึ้นลดการทำงานที่เป็น operation ของเรานะน้อยลงไปเลยนะงานพวกที่เป็นแอดมินอะไรเงี้ยให้มันน้อยลง และเราจะได้มีสิ่งที่แบบคิดงานสร้างสรรค์อะไรออกมาอีกมากขึ้นนะครับดูจากเวลาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำให้เพื่อนพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับวันนี้เราก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแต่อาจจะภาพนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นแบบสินค้าที่เป็นอาหารเสริมโดยจริงๆนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นสินค้าจริงๆที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับสติกเกอร์ในการขายสติกเกอร์นั่นเองก็เอามาประยุกต์ใช้ผมทุกวันนี้นะครับในการขายสติกเกอร์ผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วปล่อยให้ระบบมันเดินทางของมันเองทำงานของมันเองผมทำหน้าที่แค่ว่าโอเคโอนมาถูกต้องนะผมก็ส่งสติกเกอร์ไปนั่นเองนะครับวันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้เลยถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเทคนิคอีกมากมายในช่องเรา iton5 วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ